ริมสายน้ำเจ้าพระยา พระปรางค์วัดอรุณเสียดฟ้า ดุจสัญลักษณ์แห่งศรัทธา หากแต่ใต้พื้นน้ำลึก ยังมีตำนานลี้ลับที่ผู้คนยังคงกล่าวขานเล่าต่อกัน ว่ากันว่า ใต้พระปรางค์มีอสูรยักษ์กึ่งจระเข้กึ่งนาคสถิตอยู่ ชาวบ้านเรียกมันว่า เจ้าตะโขง เมื่อพระปรางค์สร้างเสร็จ พระอาจารย์ผู้เรืองเวทได้ผูกวิญญาณเจ้าตะโขงไว้ใต้ปรางค์ จากสัตว์ร้ายกลายเป็นผู้พิทักษ์ หลายครั้งผู้คนยังพบเงาลี้ลับ ไม่ใช่เพื่อทำร้าย หากเพื่อคุ้มครองวัดอรุณและผู้คนริมสายน้ำ เพื่อเป็นสิริมงคล ชาวเรือมักบูชาเจ้าตะโขงด้วยดอกไม้และอาหาร ทุกครั้งที่ล่องผ่านวัดอรุณ ตำนานเจ้าตะโขงสำหรับบางคนคือเพียงนิทาน แต่สำหรับผู้ศรัทธาแล้ว มันคือผู้พิทักษ์ที่ยังคงเฝ้าสถิตอยู่ใต้พระปรางค์วัดอรุณ ตามบอกเล่าช่วงสมัยรัชกาลที่ 3 ขณะมีการบูรณะพระปรางค์ มีช่างผู้หนึ่งพลัดตกน้ำ ชาวบ้านเห็นเงาตะโขงใหญ่โอบล้อม แต่กลับไม่กัดกิน หากค้ำชูจนช่างลอยเข้าฝั่งรอดตาย สมัยรัชกาลที่ 5 ในยามน้ำท่วมใหญ่ เงาตะโขงยักษ์เคลื่อนตัววนรอบพระปรางค์สามครั้ง ราวกับเป็นเกราะป้องกันไม่ให้มหาปรางค์ถูกทำลาย ทุกวันนี้แม้กาลเวลาจะผ่านไป ยังมีคนเรือยืนยันว่า ในค่ำคืนฤดูน้ำหลาก หากมองไปยังเงาพระปรางค์ จะเห็นเงาดำใหญ่แหวกน้ำสะท้อนแสงจันทร์ ราวกับยังคงเฝ้ารักษาอยู่จริง นี่คือตำนานเจ้าตะโขงใต้พระปรางค์วัดอรุณ จากจักรวาลตำนาน Legendary Cosmos ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อร่วมเดินทางไปในโลกแห่งตำนาน
โปรดติดตามตำนานบทต่อไปที่จะถูกเล่าขานในจักรวาลตำนาน ช่องแห่งการถ่ายทอดตำนานมหากาพย์ วัฒนธรรม และแฟนตาซีตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ และร่วมเดินทางสู่ห้วงจักรวาลแห่งเรื่องเล่า ไปพร้อมกัน